โรงเรียนบ้านหนองขาม สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษากาฬสินธุ์เขตสอง เป็นโรงเรียนขนาดเล็ก มีนักเรียนทั้งหมด แปดสิบแปด คน มีบุคลากรทางการศึกษา สิบเอ็ด คน ให้บริการในเขตพื้นที่บริการบ้านหนองขาม หมู่ที่สาม หมู่สิบสี่ และบ้านโนนสมบูรณ์ หมู่สิบเอ็ด เปิดทำการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลสอง ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่หก จัดการเรียนการสอนโดยเน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ เน้นการปฏิบัติจริง ลงมือทำ เพื่อให้ผู้เรียนได้เกิดการเรียนรู้ด้วยตนเอง จากบริบทและสิ่งแวดล้อมชุมชนใกล้โรงเรียน ผู้ปกครองส่วนใหญ่ทำอาชีพเกษตร จึงทำให้ผู้เรียนรักและชอบในการเกษตร ทางโรงเรียนจึงได้นำกิจกรรมการเกษตรต่างๆ มาบูรณาการเข้ากับการเรียนการสอน เพื่อให้ผู้เรียนได้ลองฝึกทำ จึงได้เกิดเป็นโครงการเกษตรเพื่ออาหารกลางวัน เน้นการปลูกพืชผักเพื่อนำไปประกอบอาหารกลางวันของโรงเรียน และได้รับการสนับสนุนเมล็ดพืชพันธุ์ต่างๆ จากชุมชน จากผู้ปกครอง และคณะกรรมการสถานศึกษา ทำให้ผู้เรียนได้เกิดความสนุกสนาน อยากที่จะเรียนรู้ ในระหว่างการทำกิจกรรมต่างๆ ผู้เรียนได้เกิดการเรียนรู้ด้วยตนเอง เพราะว่าได้ลองฝึกทำ ทำด้วยตนเอง และได้เห็นผลที่ตนเองทำขึ้น ทางโรงเรียนได้เผยแพร่ภาพกิจกรรมต่างๆ ผ่านสื่อต่างๆ จึงทำให้ Smart Farmer คุณธนาพรภูยาดาว ได้เล็งเห็นถึงความตั้งใจของโรงเรียนบ้านหนองขาม ในการทำกิจกรรมทางด้านการเกษตร จึงชักชวนเข้าร่วมโครงการยุวเกษตร ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม จากนั้น โรงเรียนได้รับการดูแลและการสนับสนุน จากทางสำนักงานเกษตรอำเภอยางตลาด ที่คอยมาจัดกิจกรรม การอบรม ให้ความรู้และสนับสนุนอุปกรณ์การเกษตร และลงพื้นที่ให้ความรู้ ปรับปรุงสภาพดินให้กับโรงเรียนบ้านหนองขาม โครงการยุวเกษตรทำให้เด็กๆมีใจรักในการเกษตร มีความกล้า และได้ใช้เวลาให้เกิดประโยชน์ ความสุขถือเป็นสิ่งสำคัญที่ขับเคลื่อนการเรียนรู้ โรงเรียนบ้านหนองขามขอขอบพระคุณทุกท่านที่ได้มอบโอกาสและมาร่วมสร้างความสุข ความรู้ให้เกิดที่โรงเรียนบ้านหนองขาม ขอขอบพระคุณค่ะ